ครับทีนี้ก็มาดูวิธีใช้นะครับ ถังที่1นะครับจะเป็นถังคาร์บอนนะครับ ตอนนี้จะเป็นวาล์วเปิดปิดทางน้ำเข้านะครับ ก็คือมาดูวิธีการใช้งาน นะครับตอนนี้ก็คือ ตำแหน่งจะอยู่ที่ รูปเข็มนาฬิกาทรายนะครับไอตัว นี้ครับตัวตุ่มๆเนี่ยครับจะเป็นเกณฑ์นะครับวัดนะครับ จะเป็นฟิลเตอร์นะครับก็คือน้ำจะไปถังที่2ก็คือ การใช้งานปกตินะครับผม ส่วนเวลา เราจะ backwash ล้างสารกรองนะครับให้ลูกค้าโยกคันโยกนะครับหางปลานะครับดันกลับไป1แล้วก็2นะครับมาตำแหน่ง backwash นะครับประมาณสัก3นาที นะครับแล้วก็ให้ลูกค้าโยกมาตรงกลางนะครับ fast rinse 3นาที นะครับแล้วก็โยกกลับมานะครับ backwash อีก3นาที แล้วก็มา fast rinse อีก3นาทีทำแบบนี้นะฮะสัก3รอบแล้วก็ ไปตำแหน่งที่3ก็คือ เป็นตำแหน่ง service นะครับผม น้ำก็จะมาถังที่2นะครับจะมาถังที่2ทีนี้ถังที่2นี่ก็คือ ถังที่2นี่ก็คือตำแหน่งการใช้งานก็จะอยู่ที่ service รูปเข็มนาฬิกาทรายนะครับ ตัวตุ่มๆนี่คือเป็นเกณฑ์นะครับ น้ำจะตกล็อกมัน ตัวนี้เวลาเราทำความสะอาดนะครับให้บิดกลับมา ตำแหน่งที่1ก็จะเป็นตำแหน่ง backwash เหมือนกันนะครับน้ำก็จะออกทางท่อน้ำทิ้งประมาณสัก3นาที นะครับลูกค้าก็บิดมาหมุนมาเป็นตำแหน่งที่3นะครับเป็น fast rinse นะครับตำแหน่งที่3ก็คือเป็นตำแหน่ง fast rinse ประมาณสัก3นาทีลูกค้าก็บิดกลับมา backwash เหมือนเดิม นะครับบิดกลับมา backwash เหมือนเดิม ประมาณสัก3ทีนะ3นาทีแล้วก็กลับมา ตำแหน่ง service นะครับน้ำก็จะลงถังพัก ทางโน้นนะครับน้ำก็จะลงถังพัก ก็คือเป็นตำแหน่งการใช้งานปกตินะครับ ส่วนเวลาเราจะล้างเกลือนะครับให้ลูกค้า หมุนมาตำแหน่ง belly fill คือตำแหน่งที่4จะเป็นตำแหน่งนี้นะฮะ ก็คือเราจะปล่อยน้ำลงถัง ตัวนี้จะเป็นถังเกลือนะครับ อันนี้นะฮะ จะเป็นถังล้างเกลือเราเอาเกลือลงไปในถังประมาณ15กิโลนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าหมุนมาตำแหน่ง belly fill นะครับตัวนี้ก็ หมุนมาตำแหน่ง belly fill นะครับ เป็นคือตำแหน่งที่4นะครับ น้ำก็จะถูกปล่อยลงไปในถังเห็นไหมครับ น้ำจะถูกปล่อยลงไปในถังล้างเกลือ ก็40 ลิตรนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ40 ลิตรก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะมันจะมีเลขบอกอยู่นะครับ เนี่ยครับเลขบอก 40 ลิตรนะฮะ แล้วก็ พอน้ำได้ 40 ลิตรแล้วให้ลูกค้ามาปิดวาล์วฝั่งนี้ไว้ก่อน ปิดวาล์วทางน้ำเข้าไว้นะครับ พอปิดวาล์วทางน้ำเข้าให้ลูกค้ามาละลายเกลือนะครับ ละลายละลายละลายเอาละลายให้เกลือละลายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ลูกค้า แล้วก็มาเปิดวาล์วฝั่งนี้มาเปิดวาล์วปุ๊บ นะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าหมุนมาอีกหนึ่งตำแหน่งคือเป็นตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งที่มันจะดูดเกลือเข้ามาในถังล้าง ถังสารกรองเพื่อจะล้างสารกรองนะครับ ก็บิดมาอีกหนึ่งตำแหน่ง นะครับ จะเป็นตำแหน่งนี้นะครับเป็น slow นะฮะ นะครับ จะเป็นตำแหน่ง สุดท้ายนะครับ จะเป็นตำแหน่งเป็น slow นะครับ ให้ลูกค้า หมุนมาตำแหน่งที่ 5 เลย ทีนี้มันก็จะดูด นะครับ จะดูดเกลือกลับเข้ามาในถัง นะครับ จะดูดเกลือกลับเข้ามาในถังเครื่องกรอง คือถ้าน้ำเกลือหมดถังให้ลูกค้ามาปิดวาล์วฝั่งนี้ไว้เหมือนเดิมทางน้ำเข้า ปิดไว้เพื่อเราจะแช่เกลือไว้ในถังประมาณ 1 ชั่วโมง นะครับ พอครบ 1 ชั่วโมงให้ลูกค้ามาเปิดวาล์วเหมือนเดิม เปิดวาล์วทางน้ำเข้านะครับ ให้มาเปิดวาล์วแล้วก็ให้ลูกค้าบิดกลับมา ให้ลูกค้าหมุนกลับมาตำแหน่งที่ 1 ก็คือจะเป็นตำแหน่ง backwash นะครับ จะเป็นตำแหน่ง backwash นะครับตำแหน่งที่ 1 เพื่อ เราจะล้างเกลือออกจากถังนะครับ ประมาณสัก 15 นาทีนะครับ เสร็จนะครับ ลูกค้าก็หมุนมาตำแหน่งที่ 2 ได้เลย เป็นตำแหน่ง service นะครับ บิดมาตำแหน่งที่ 2 ได้เลย เป็นตำแหน่ง service น้ำก็จะเข้าถังพักปกติ คือใช้งานปกตินะฮะ โอเคครับผม